สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับครูหญิงนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอะไรเอ๊ะทุกคนรู้กันหรือยังนะว่าวันนี้จะมาเรียนเรื่องอะไรกันอ่ะวันนี้นะคะครูหญิงจะมาสอนเรื่องของอาหารและสารอาหาร ทุกคนอาจจะงงๆว่าเฮ้ยอาหารกับสารอาหารต่างกันยังไงอะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าบทเรียนวันนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจขึ้นมาหรือยังว่าอาหารสารอาหารมีอะไรบ้าง และแบ่งออกเป็นอะไรบ้าง ยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะ ทั้งหมดนี้คืออาหารหรือเปล่านะ เหมือนอันนี้จะยังไม่ใช่หรือเปล่า เรางงหรือเปล่าว่าเฮ้ยอันนี้คืออาหาร อันนี้คืออาหาร อันนี้อาหาร อันนี้อาหาร อันนี้ไม่ใช่อาหาร สรุปอันไหนคืออาหารนะคะอ่ะเราไปดูกันเลย อันไหนที่เราเรียกว่าอาหาร อันไหนที่เราเรียกว่าไม่ใช่อาหาร ไปดูเลยค่ะ
อาหารนะคะคือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย ส่วนสารอาหารคือองค์ประกอบทางเคมีในอาหาร ดังนั้นเราจะแบ่งอาหารหลักออกเป็นทั้งหมด ห้า หมู่ด้วยกันนะคะ เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ อาหารหลัก ห้า หมู่ หนึ่ง โปรตีน สอง คาร์โบไฮเดรต สาม ผัก สี่ ผลไม้ ห้า ไขมันค่ะ สารอาหารจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง กลุ่ม หนึ่ง สารอาหารที่ให้พลังงาน มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน สอง ไม่ให้พลังงาน มีผักและผลไม้ค่ะ
โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าเนี่ยอาหารเนี่ยเฮ้ยมันมีอาหารที่ให้พลังงาน และมีอาหารที่ไม่ให้พลังงาน เรามาดูกันก่อนนะคะว่าอาหารที่ให้พลังงานเนี่ยมีอะไรบ้าง จริงๆแล้วอาหารที่ให้พลังงานนะคะ มีทั้งหมดสามหมู่ค่ะ ใช่ หมู่ที่หนึ่งนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักหรอก โปรตีนค่ะ หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตและหมู่ที่สามคือไขมัน สามหมู่นี้ใครไม่เคยกินเลยมาบอกครูนะคะ จริงๆแล้วทุกคนจะต้องเคยกินแน่นอนใช่ไหมคะ เราไปดูกันเลยว่าเฮ้ยสามหมู่เนี้ยมันมาจากแหล่งพลังงานอะไรบ้าง ให้พลังงานอะไรบ้าง ได้มาจากอาหารประเภทไหนบ้าง และได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
หมู่ที่หนึ่งนะคะ โปรตีน จะพบในสารอาหารประเภท เนื้อนมไข่ เนื้อสัตว์ทุกชนิด นม นมถั่วเหลือง ไข่นะคะ โดยโปรตีนเนี่ยก็จะมีคุณค่าทางโปรตีน หนึ่ง คือช่วยเสริมสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อ สอง ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย สาม บำรุงสมอง สี่ ให้พลังงานแก่ร่างกายของเรานะคะ การทดสอบโปรตีน การทดสอบโปรตีนเราจะใช้สารละลายที่เรียกว่าสารละลายไบยูเลตเป็นส่วนผสมของโซเดียมไฮดรอกไซด์กับคอปเปอร์ซัลเฟตนะคะ ทีนี้นำไปหยดลงบนสารอาหาร ถ้ามีโปรตีนอยู่บนอาหารจะเกิดเป็นสีฟ้าม่วงหรือน้ำเงินค่ะ หมู่ที่สองนะคะ คาร์โบไฮเดรต ซึ่งแหล่งอาหารของคาร์โบไฮเดรตก็จะเป็นพวกข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ แป้งเกือบทุกชนิด ข้าวเจ้า ข้าวสาร ข้าวเหนียว รวมถึงพวกขนมปังก๋วยเตี๋ยวต่างๆนะคะ โดยคาร์โบไฮเดรตนี้จะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายและให้พลังงานแก่ร่างกายค่ะ การทดสอบคาร์โบไฮเดรตจะแบ่งออกเป็นสองอย่าง หนึ่ง การทดสอบแป้ง เราจะใช้สารละลายไอโอดีนซึ่งมีสีน้ำตาล แล้วหยดลงบนอาหาร มันจะเปลี่ยนกลายเป็นสีน้ำเงินแกมม่วงถ้ามีแป้งนะคะ สอง การทดสอบน้ำตาล เราจะใช้สารละลายที่เรียกว่าสารละลายเบเนดิกต์หยดลงบนอาหาร จากนั้นเราจะนำไปต้ม เมื่อต้มแล้วสารละลายเบเนดิกต์เปลี่ยนไปเป็นสีตะกอนแดงอิฐ แสดงว่าสารละลายนี้มีน้ำตาลอยู่ค่ะ หมู่ที่ห้า ไขมันนะคะ ไขมันจะพบในพวกพืชก็คืออย่างเช่นน้ำมันงา น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะพร้าว ในสัตว์ก็คือพวกน้ำมันหมู ไขมันจะช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เป็นตัวละลายวิตามิน เอ ดี อี เค และจะให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ การทดสอบไขมันเราจะนำกระดาษขาวทึบนะคะ ไปถูกับสารอาหารที่เราอยากรู้ จากนั้นเมื่ออาหารมันเกิดการโปร่งแสงหรือเกิดการที่แบบเป็นคราบขึ้นมาแสดงว่าอาหารประเภทนี้มีไขมันอยู่ค่ะ
เราดูกันจบแล้วใช่ไหมคะกับอาหารที่ให้พลังงาน ทีนี้หลังจากที่เราดูอาหารที่ให้พลังงานจบไปแล้วทั้งสามหมู่เราจะไปดูกันต่อนะคะว่าอาหารที่ให้ไม่ให้พลังงานแก่ตัวเราเลยเนี่ยมันมีอาหารอะไรบ้าง และทำไมเราจะต้องกินมัน เพราะว่าในเมื่อมันไม่ให้พลังงานอะไรกับเราเลย ไปดูกันเลยนะคะ หมู่แรกนะคะก็จะมีหมู่ที่สามซึ่งก็เป็นพวกผักนะคะ หมู่ที่สี่ผลไม้ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยจะให้วิตามินและเกลือแร่ทั้งสองอันเลย ดังนั้นเราจะแยกเป็นวิตามินและเกลือแร่ในบทเรียนถัดไปนะคะ เป็นส่วนที่ไม่ให้พลังงานเลย แต่ว่ามันให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง ไปดูเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูวิตามินนะคะ วิตามินมีอะไรบ้าง วิตามินก็จะมีทั้งหมดวิตามินที่ละลายในไขมัน วิตามินที่ละลายในน้ำ เอ๊ะทำไมต้องแยกระหว่างวิตามินที่ละลายในไขมันกับวิตามินที่ละลายในน้ำ เราจะจำยังไง ไปดูอันแรกเลยนะคะ วิตามินที่ละลายในไขมัน ไปดูเลยค่ะ
ค่ะ วิตามินที่ละลายในไขมันชนิดแรกนะคะ วิตามิน A จะพบในแหล่งอาหารพวกผักโขม ผักใบเขียว แครอท ฟักทอง น้ำมันตับปลา เนย นม แล้วก็ไข่แดง ทีนี้ประโยชน์ของวิตามิน A ก็คือจะช่วยในการบำรุงสายตา ช่วยในการบำรุงผิวหนัง บำรุงส่วนต่างๆของผิวหนังให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ป้องกันโรคตาฟาง แต่เมื่อเราขาดวิตามิน A ไป วิตามิน A เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นไม่ชัดในที่ที่มืดสลัว เพราะมีปัญหากับด้านสายตา จากนั้นวิตามินถัดไปค่ะ ก็จะเป็นวิตามิน ดี วิตามิน ดี นะคะ ก็จะพบในแหล่งพวกตับปลาทูปลาซาดีน เนย นม ไข่แดง ทีนี้วิตามินดีมีประโยชน์อะไรบ้าง ประโยชน์ก็คือจะบำรุงกระดูก แล้วก็จะช่วยให้ร่างกายนะคะ ดูดซึมพวกธาตุแคลเซียม ฟอสฟอรัสได้ดียิ่งขึ้น แต่ถ้าเราขาดวิตามินดีไปจะทำให้กระดูกของเราเนี่ยอ่อน เป็นโรคกระดูกอ่อน ผิดรูปผิดร่างไปจากเดิม ในส่วนวิตามิน อี จะพบในพวกตับผักใบเขียวธัญพืชไข่แดง ประโยชน์ของมันนะคะ ก็คือในผู้ชายเนี่ยก็จะป้องกันการเป็นหมัน การแท้งในผู้หญิงเนาะ แต่ถ้าขาดก็อาจจะมีการเป็นหมันได้ หรืออาจทำให้แท้งได้ ค่ะ ต่อไป วิตามิน เค ค่ะ ก็จะพบในพวกตับผักใบเขียวที่มีจำนวนมาก ประโยชน์ของมันจะช่วยในการแข็งตัวของเลือดเมื่อเกิดบาดแผล แต่ถ้าขาดก็จะทำให้เลือดของเราเนี่ยแข็งตัวช้าลงนะคะ
ดูจบกันแล้วใช่ไหมคะกับวิตามินที่ละลายในไขมันมีกี่ตัวนะ มีทั้งหมดสี่ตัวใช่ไหม ทีนี้เรามาดูวิตามินที่ละลายในน้ำกันนะคะ ว่าวิตามินที่ละลายในน้ำเนี่ย เอ๊ะ วิตามินที่ละลายในน้ำมีอะไรบ้าง เราเคยกินหรือเปล่า หรือเราเคยใช้หรือเปล่า ไปดูเลยค่ะ
วิตามิน บี หนึ่ง นะคะ จะพบในตับ ข้าวซ้อมมือ ธัญพืช มันเทศ แต่ถ้าประโยชน์ของมันก็จะป้องกันโรคเหน็บชา ทุกคนอาจจะเคยเป็น บำรุงกล้ามเนื้อ บำรุงประสาท เมื่อขาดแล้วก็จะเกิดเป็นโรคเหน็บชา อ่อนเพลีย เบื่ออาหารง่ายค่ะ ในส่วนของวิตามิน บี สอง เราจะพบในตับ ปลา ธัญพืช ไข่ ชีส โยเกิร์ต วิตามิน บี สอง จะช่วยในการสร้างเส้นผม เล็บ รักษาสุขภาพผิวหนัง แต่ถ้าเมื่อขาดแล้วผิวหนังจะแห้ง เล็บจะอักเสบ วิตามินซี เป็นวิตามินที่พบในพวกผลไม้ตระกูลส้ม เช่น ส้ม มะนาว พวกผลไม้มีรสเปรี้ยว มะเขือเทศ ฝรั่ง มะละกอ ผักตระกูลกะหล่ำ วิตามินซีนะคะ ช่วยในประโยชน์ของการเพิ่มความแข็งแรงของภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรคลักกระปิดและกระเปิดก็คือโรคเลือดออกตามไรฟันเนาะ เมื่อขาดก็จะเกิดเลือดออกตามไรฟัน แล้วก็จะทำให้เส้นเลือดฝอยเนี่ยค่อนข้างเปราะ
มีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ทุกคนไปจำกันนะคะ ท่องตามกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม เอ ตา บี ชา ซี รัก ดี ดู อี หมัน และ เค เลือดนะคะ ทุกคนจำกันได้หรือยัง ใครจำได้แล้วมาบอกด้วยนะคะ
สุดท้ายนะคะ เกลือแร่นะคะ เราไปดูกันเลยว่าเกลือแร่มีอะไรบ้างนะคะ แคลเซียมนะคะ แคลเซียมแหล่งที่พบก็จะพบพวกนม ไข่ สัตว์ที่กินทั้งเปลือกและกระดูกได้เช่น พวกกุ้งแห้ง ปลา ทีนี้แคลเซียมก็จะให้ประโยชน์ในด้านของการเสริมสร้างกระดูกและฟัน ซึ่งทุกคนก็จะมีกระดูกและฟันใช่ไหม ต่อไปเหล็ก เหล็กจะพบในพวกตับ เนื้อสัตว์ ถั่ว ไข่ เหล็กเนี่ยจะช่วยในการเสริมสร้างเลือดเนาะ ดังนั้นมันก็จะป้องกันโรคของโลหิตจาง ถัดไปนะคะ แร่ธาตุที่สามก็คือไอโอดีน ไอโอดีนเนี่ยจะพบในพวกอาหารทะเล เกลือสมุทร ไอโอดีนถ้าสมมติว่าเราขาดจะเกิดโรคคอพอกเนาะ ดังนั้นมันก็จะป้องกันการเกิดโรคคอพอก สี่ ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสจะพบในพวกมะเขือเทศ นม ไข่ ถั่ว ฟอสฟอรัสก็จะเสริมสร้างกระดูกและฟันเหมือนกันนะคะ สุดท้ายโซเดียมนะคะ เราจะพบในพวกของเกลือแกง ไข่ นม โซเดียมจะคอยควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายของเราเนี่ยให้คงที่
ค่ะ ทุกคนดูกันจนจบแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามารอดูกันนะคะว่าเฮ้บทเรียนถัดไปคุณครูจะมาสอนอะไรนะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในบทเรียนถัดไปนะคะ